เรื่องราวของลุงบัว จันทร์ช่วง เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวที่อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี
สวัสดีครับผมชื่อนายบัวจันช่วงเป็นเกษตรกรอยู่ตำบลวังไกล อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี หมู่เจ็ด ผมได้ทำเกษตรกรเลี้ยงวัวทำไร่ถั่วทำนาเพื่อการเกษตรของ หมู่บ้าน ก็คือว่าผมมาจับวัว เพื่อจะเอาเกาะใส่ขอแบบตัวเนี้ย นี่มันอยู่นอนอยู่นอนเลยมาก็ เลยกลับมากระทุงตาผม พอกระทุงตาผมแล้วผมก็บอกลูกสาว ผมก็เออลูกสาวอยู่ข้างรั้วว่าเนาะ พ่อหมดบุญกับมึงแล้วเว้ยตาพอเสียทิพแล้วไปถึงจองกาวปั๊บหมอก็บอกว่า โอกาสหายมันไม่มี มองยาก แต่ผมก็ปรึกษากับลูกสาวผมว่า เออหนู ทำไงลูก เดี๋ยวนู้นติดต่อคน คนข้างนอกให้ก็ได้พ่อ มาส่งไปที่ไหนอะพ่อจะไปที่ไหน พ่อไม่รู้จะไปไหนเพราะพ่อมองไม่เห็น ผมก็เลยตาผมบอดแน่ผมก็ร้องไห้กับลูกสาว
ความมืดบอดนั้น ได้ส่งมอบความสิ้นหวังอย่างไร้ความปราณี แต่ ลุงบัวยังคงมีความฝันที่จะกลับมาเห็นแสงสว่างอีกครั้ง
น้อง พ่อหมดบุญวาสนาก็พวกมึงแล้วเว้ย พอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งหมอก็มาบอกว่า ลุง ตรง หมอเนี่ยมีสาขาอยู่ โรงพยาบาลเมตตาประชารัฐ ลุงจะไปไหมล่ะ บอกไปไปครับผมไป ติดต่อไปแล้วลุงต้องไปวันพรุ่งนี้ หมอก็ถามว่าลุง ผมเอาความพิการมาครับหมอ เขาก็ดูไอ้นั่นเขาบอกอ๋อที่โรงพยาบาลนู่นส่งมาความพิการ เขาก็ทำเขาก็เอาลงมาอยู่อยู่อยู่ ได้ ส่งวัน เขาก็บอกลุงผ่าตัดเลย ผมผ่าตัดแล้วประมาณ สองเดือนถึงมองเห็นหลางๆ ผมมองเห็นหลางๆได้ เพราะว่าต้องใช้ไม้เนี่ยค้ำ นั่นไปหมด เห็นหลางๆที่เห็นหลางๆเนี่ยพอหลางๆ
ตอนที่กลับมาจากโรงพยาบาลนะ เขามาอยู่พักฟื้นนะใจฉันท้อแท้จริงๆมองเขามองไม่เห็นนะ พอมาอยู่นานๆไปแล้วตอนนี้เขาดีขึ้นมากแล้ว ฉันก็ชื่นใจแล้ว
แต่แล้วความฝันที่เลือนลางถูกทำให้ชัดเจนขึ้น ด้วยความพยายามของทีมแพทย์ ทำให้ลุงบัว กลับมามองเห็น และความสุขของครอบครัวก็กลับมาอีกครั้ง
ขอบคุณครับผมขอบคุณมากเลยครับเมตตาประชารัฐครับเขาต้อนรับทุกคน
โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์ขอขอบคุณนะจ๊ะ
เพราะทุกชีวิต ทุกลมหายใจ ของผู้ป่วยที่ยากไร้ ยังคงรอคอยแสงสว่าง เพื่อให้ทุกชีวิตเท่าเทียมกัน ขอจงร่วมกันต่อชีวิตมอบโอกาสทางการรักษาแด่ผู้ป่วยที่ยากไร้ ร่วมบริจาคสมทบทุนบูรณะอาคารบริการทางการแพทย์สี่ชั้นมูลนิธิโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิงเลขที่บัญชี เจ็ด สาม สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ หก ธนาคารกรุงไทยสาขาสามพรานสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า